ขีดขีดขีด สวัสดีครับวันนี้ Auto Thai Drive จะพาทุกท่านไปพบกับสุดยอดรถถังรุ่นใหม่ที่ร้อนแรงที่สุดแห่งปี สองพันยี่สิบหก กับ Black Widow รถถังที่ได้รับการพัฒนาขึ้นเพื่อรองรับสงครามยุคใหม่ที่ต้องการทั้งความเร็ว ความแม่นยำและพลังทำลายล้างที่เหนือชั้นเป็นที่จับตามองจากนานาประเทศและหลายฝ่ายมองว่าอาจกลายเป็นหนึ่งในรถถังที่เปลี่ยนสมดุลของสนามรบในอนาคตได้ Black Widow สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบใหม่ทั้งหมดโดยเน้นการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีสมัยใหม่กับความแข็งแกร่งดั้งเดิมของรถถังสายโจมตี จุดเด่นอยู่ที่โครงสร้างภายนอกที่ทำจากวัสดุผสมระหว่างเหล็กกล้าคุณภาพสูงกับคอมโพสิตนาโนคาร์บอน ซึ่งมีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงทนทานต่อการเจาะทะลุจากกระสุนเจาะเกราะและขีปนาวุธต่อต้านรถถังทั่วไป ภายในตัวรถถูกออกแบบให้รองรับลูกเรือสามนายได้แก่พลขับพลยิงและผู้บังคับการซึ่งแต่ละตำแหน่งมีจอควบคุมดิจิทัลแยกส่วน พร้อมระบบ เอ ไอ ช่วยวิเคราะห์สถานการณ์แบบเรียลไทม์ ทำให้การสื่อสารภายในและการตัดสินใจในสนามรบเป็นไปอย่างแม่นยำและรวดเร็ว เครื่องยนต์ที่ใช้ใน Black Widow สองพันยี่สิบหก เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบดีเซลไฮบริดรุ่นใหม่ล่าสุด ให้กำลังสูงสุดถึง หนึ่งพันแปดร้อย แรงม้า สามารถเร่งจาก ศูนย์ถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเวลาเพียง หก วินาที และมีความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงในพื้นที่วิบาก นี่คือความเร็วที่ถือว่าทำลายขีดจำกัดของรถถังรุ่นเก่าไปอย่างชัดเจน อีกหนึ่งจุดเด่นสำคัญของรถถังรุ่นนี้คือระบบล้อและช่วงล่างแบบ Adaptive Suspension ที่สามารถปรับตัวเองตามสภาพพื้นดิน ทำให้ตัวรถทรงตัวได้ดีแม้ในพื้นที่ภูเขา โคลนหรือทรายลึกพร้อมกับระบบป้องกันแรงสั่นสะเทือนที่ช่วยให้ลูกเรือภายในสามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพแม้ในขณะยิงปืนใหญ่ ในด้านอาวุธ Black Widow สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับปืนใหญ่ Smoothbore ขนาด หนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิเมตรรุ่นใหม่ล่าสุดซึ่งพัฒนาโดยการร่วมมือของบริษัทด้านอาวุธจากหลายประเทศ ให้ความแม่นยำสูงยิงได้ทั้งกระสุนธรรมดากระสุนเจาะเกราะและกระสุนอัจฉริยะนำวิถีด้วยเลเซอร์ นอกจากนี้ยังมีปืนกลร่วมแกนขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร และป้อมปืนกลอัตโนมัติบนหลังคาสำหรับรับมือภัยคุกคามจากโดรนหรือทหารราบ Black Widow ยังมีระบบปล่อยควันพรางตัวแบบอัจฉริยะ ซึ่งสามารถกระจายควันแบบเย็นที่ไม่สามารถตรวจจับด้วยกล้องอินฟราเรด และยังมีระบบป้องกันตัวแบบ Active Protection System ที่สามารถตรวจจับและทำลายขีปนาวุธต่อต้านรถถังก่อนจะถึงตัวได้ภายในเสี้ยววินาที อีกหนึ่งเทคโนโลยีล้ำสมัยที่เพิ่มเข้ามาในรุ่น สองพันยี่สิบหก คือระบบล่องหนด้วยเทคโนโลยี Adaptive Camouflage ที่สามารถปรับเปลี่ยนสีและลวดลายผิวรถตามสภาพแวดล้อม ไม่ว่าจะอยู่ในป่าเขียวหรือทะเลทรายก็สามารถพรางตัวได้อย่างแนบเนียน ซึ่งเทคโนโลยีนี้ถือเป็นหนึ่งในนวัตกรรมที่สร้างความได้เปรียบในสนามรบอย่างแท้จริง ไม่เพียงเท่านั้น Black Widow ยังมาพร้อมกับระบบควบคุมด้วย เอ ไอ ขั้นสูงที่สามารถแนะนำเป้าหมาย วิเคราะห์การเคลื่อนไหวของศัตรู และสามารถปฏิบัติการในโหมดกึ่งอัตโนมัติหรือแบบไร้คนขับได้ โดยอาศัยสัญญาณผ่านดาวเทียมและระบบ LiDAR แบบ สามร้อยหกสิบ องศา เพื่อการนำทางและระบุเป้าหมายแม่นยำสูงสุด เรื่องความปลอดภัยของลูกเรือก็ไม่เป็นรองใคร Black Widow สองพันยี่สิบหก มีแคปซูลนิรภัยภายในที่สามารถตัดการเชื่อมต่อจากตัวรถเมื่อเกิดการระเบิดหรือเพลิงไหม้ พร้อมระบบดับเพลิงอัตโนมัติระบบกรองอากาศป้องกันสารเคมีและเครื่องช่วยหายใจฉุกเฉินติดตั้งในทุกตำแหน่ง เมื่อพูดถึงราคายังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการจากผู้ผลิต แต่แหล่งข่าวระบุว่าราคาของ Black Widow สองพันยี่สิบหก จะอยู่ที่ประมาณ สิบสอง ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อคันขึ้นอยู่กับอุปกรณ์เสริมและระบบต่างๆที่ลูกค้าต้องการเพิ่มเติม ในปัจจุบันหลายประเทศเริ่มให้ความสนใจในการจัดซื้อ Black Widow เข้าประจำการโดยเฉพาะกลุ่มประเทศที่ต้องการปรับปรุงกองกำลังภาคพื้นดินให้ทันสมัยมากขึ้น มีการคาดการณ์ว่าในปี สองพันยี่สิบเจ็ด เป็นต้นไป Black Widow จะเริ่มเข้าสู่สายการผลิตเชิงพาณิชย์เต็มรูปแบบ สำหรับประเทศไทยแม้จะยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับการจัดซื้อ แต่กองทัพบกไทยก็มีการศึกษาข้อมูลรถถังรุ่นใหม่นี้อย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะความสามารถในการปรับตัวให้เข้ากับภูมิประเทศของไทยและศักยภาพในการเป็นกำลังหลักของหน่วยรบยานเกราะ หาก Black Widow ได้เข้าประจำการในประเทศไทยก็เชื่อว่าจะช่วยยกระดับขีดความสามารถในการป้องกันประเทศให้ทันสมัยขึ้นอีกหลายระดับ พร้อมทั้งเสริมความเชื่อมั่นในด้านยุทธศาสตร์ให้กับประเทศได้อย่างแน่นอน สุดท้ายนี้ต้องยอมรับว่า Black Widow สองพันยี่สิบหก เป็นอีกหนึ่งผลงานระดับ Masterpiece ที่รวมความล้ำหน้าทางวิศวกรรมยานยนต์และระบบอาวุธไว้ในคันเดียวอย่างลงตัว เป็นรถถังที่ไม่ใช่แค่แข็งแกร่ง แต่ยังฉลาดว่องไวและพร้อมเข้าสู่สนามรบในทุกสถานการณ์อย่างแท้จริง หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Thai Drive เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆเกี่ยวกับรถถังและยานเกราะสุดล้ำจากทั่วโลก ขอบคุณที่รับชมครับ ขีดขีดขีด